ทุกข้อคุ้มทุกเทอมที่
อ่ามีการ
อ่า
train กันไว้แล้ว
ใช่ใช่มันจะคล้ายๆแบบทรงยังแบด เนี่ยเอ
อ่า
อแต่พวกเราพูดคำว่าที่ Big C โอเคเปล่าโอเคเปล่าโอเคค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวเริ่มจากพี่ก่อน
อ่ะฮะ
แล้วก็ไปที่พี่เซน
ได้ค่ะ
แล้วก็ไปที่น้องๆนะครับ
Yes sir.
โอเค
โอเค
สามสองหนึ่ง
ถูกทุกข้อ คุ้มทุกเทอม
อ่าอันนี้ซ้อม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 
อันนี้ซ้อมซ้อมซ้อม โอเค
อีกสักรอบหนึ่ง
take สอง take สอง
โอเคเทคสองนะทุกคนครั้งนี้ขอแบบ ตะโกนแบบดังๆพร้อมกันเลยได้ไหม
ได
ได้ใช่ไหมโอเค
้
พร้อมกันนะสามสองหนึ่งถูกทุกข้อ
คุ้มทุกเทอม
ที่ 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 โอเค
โอเคผมมือครับ
วู้